สวัสดีค่ะ แม่บุญหลายฟืมทองค่ะ มื้อนี้มีวิธีทอลายปีกนกมาให้ทุกท่านได้ชมเด้อค่ะ ลายปีกนกในมื้อนี้แม่บุญหลายจะสมมุติว่าใส่ด้ายสีขาว กับด้ายสีน้ำเงินเด้อค่ะ กะวิธีทอก็เฮ็ดตามนี้ค่ะ เชิญรับชมกันได้เลยจ้า ให้เหยียบไม้หนึ่งกับสองลง สอดด้ายสีขาวแล้วก็ทอ เหยียบไม้สองกับสามลง สอดด้ายสีขาวแล้วก็ทอ เหยียบไม้สามกับสี่ลง สอดด้ายสีขาวแล้วก็ทอ เหยียบไม้หนึ่งกับสี่ลง สอดด้ายสีขาวแล้วก็ทอ เหยียบไม้สามกับสี่ลง สอดด้ายสีน้ำเงินแล้วก็ทอ เหยียบไม้สามกับไม้สองลง สอดด้ายสีน้ำเงินแล้วก็ทอ เหยียบไม้สองกับหนึ่งลง สอดด้ายสีน้ำเงินแล้วก็ทอ เหยียบไม้หนึ่งกับสี่ลง สอดด้ายสีน้ำเงินแล้วก็ทอ แล้วก็ให้ไปเริ่มต้นที่หนึ่งกับสองใหม่เด้อค่ะ นี่ก็คือวิธีทอลายปีกนกเด้อค่ะ ลูกค้าท่านใดสงสัยบ่เข้าใจก็สอบถามเพิ่มเติมแม่บุญหลายฟืมทองมาได้เด้อค่ะ หรือจะคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์นี้คลิปนี้ก็ได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า